HOMEPODCAST EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของตลาดมือสองในปี 2026 ว่าทำไมถึงน่าสนใจนะครับพี่ทัศน์เอาเริ่มจากปี
โอ้
2025 ปีนี้ก่อนแล้วกันเนาะปีนี้จะเป็นปีหนึ่งที่เราได้ยินคำว่าตลาดอสังหาซบเซาเยอะ
อ่ะ อืม
แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราทำงานอยู่ในเชิงของ part มือสองอะแล้วแทบจะไม่ส่งผลกระทบเลยนะ
ถ้าบอกภาพรวมพี่ว่าก็เป็นไปได้เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ตลาดอสังหาเนี่ยเอนมาสู่มือสองเยอะ
อืม อือฮึ
ซึ่งจริงๆมันมีหลายปัจจัยนะ
ครับ
ด้วยเรื่องทั้งราคาด้วยจริงๆ developer ถ้าเราดูเนี่ยจริงมันสักประมาณ2ปี2ปีแล้วนะที่ไม่จำเป็นช่วงนี้เขาค่อนข้างชะลอตัวพอสมควรเพราะว่า
อืม
ต้องบอกว่า product ทำออกมาแล้วฝืดกว่าที่ควรจะเป็น
ครับ
ฝืดกว่าที่ควรจะเป็นอันนี้เราอิงในสมมติในตัวเมืองเนาะ
อืม
ใช่ก็จะเป็นเรื่องนี้ครับซึ่งมันเลยทำให้ตลาดเนี่ยคนก็กลับมาที่มือสองกันค่อนข้างเยอะอย่างเรื่องแรกที่เกิดให้เรื่องราคา
อืม
เนี่ยต้องบอกงี้อสังหาเนี่ยสมมุติว่าปัจจุบันน่ะตัวโครงการที่เปิดใหม่จะสังเกตว่าราคาเนี่ยมันจะสูงกว่าเดิมเสมอด้วยเรื่องของต่างๆเลยบ้านหลังหนึ่งกว่าจะผลิตออกมาได้เนี่ยค่าแรง
อ่ะค่าแรงวัสดุเออ
วัสดุ ไอ้พวกเนี้ยมันเต็มไปหมดเลยเว้ย
อืม ครับ
ค่าที่ดินที่มันสูงขึ้นอะไรต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้มันแพงขึ้นพอมันแพงขึ้นต้องบอกว่าเศรษฐกิจช่วงนี้บ้านเราก็เป็นไง
อืม very good
very good ถูกป่ะเพราะ เศรษฐกิจ
อืม
มันก็ค่อนข้างซบเซาแล้วก็จริงๆหลาย business ช่วงนี้มีปัญหาแต่ว่า
ครับ
พออสังหาริมทรัพย์ยังไงคนมันก็ต้องอยู่กับปัจจัยสี่อ่ะ
อืมใช่
ถูกไหมงั้นทำไงอ่ะแล้วถ้า budget มันไม่ไหวอ่ะเขาก็เลยอ่ะก็ต้องหันกลับมาดูกันที่มือสองว่ามือสองเป็นยังไง
อืมอืมอืม
บ้างใช่เพราะก็ต้องยอมรับว่าโอเคโอ้โหตัวราคาใหม่เปิดตัวกันอย่างเงี้ย
อืม
บางทีคนไปไม่ไหวอ่ะพอคนไปไม่ไหวรู้สึกโหงั้นมันเริ่มสูงเกินไปแล้ววะ
อืมอืม อืมอืม
ก็ต้องกลับมาดูว่ามือสองเป็นยังไง
จริงเพราะว่าอย่างถ้าในโฮมเราที่เราดูแลจริงๆก็จะมี ใช้คำว่ามีโครงการในทำเลใกล้ๆกันที่มีมือสองหรือมือหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย
อ่ะ
บางโครงการของมือหนึ่งก็พูดตรงๆว่ามัน overprice ไปเยอะ
ใช่คือ price มันจะต่างเลยเว้ย
อืม
price มันจะต่างเลยเว้ยเอาง่ายๆที่บอกวันนี้มันเป็นต้นทุน10ปีที่แล้วกับต้นทุนปีนี้
อ่าค่าเหล็กค่าปูนค่าอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะ
อุ้ยค่าเอาจริงค่าเหล็กเนี่ยค่าเหล็กค่าปูนนี่ส่งผลต่อราคาบ้านนะเว้ยเพราะว่า
ใช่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 
พี่เพิ่งเหมือนได้คุยกับคนที่เขาแบบทำงานแบบในอุตสาหกรรมเหล็กเขาบอกว่า
อืม
ช่วงที่สมมติเหล็กมันขึ้นมากๆอ่ะบางทีมันขึ้นเป็นเท่าอ่ะ
อืม
ราคาเหล็กถ้าราคาเหล็กมันขึ้นเป็นเท่าแล้วในแง่ของแบบคนที่จะเอาต้องเอาเหล็กมาใช้อ่ะ
อือหือ
แล้วถ้าเขาไม่ได้สต็อกเหล็กไว้อะโหต้นทุนสูงขึ้นเท่าตัวเลยเว้ย
อืม ครับ
นึกออกไหมแล้วพออย่างเงี้ยมันเลยทำให้ บ้านมันก็ราคาสูงอ่ะอยากมีบ้านในตัวเมืองชั้นในอ่ะบ้านเดี่ยวนะคำว่าบ้านคนไทยเนี่ยจริงๆติดอยู่บ้านเดี่ยว
อืมอืม
บ้านเดี่ยวในตัวเมืองชั้นในต้องมีเงินกี่บาทอ่ะ
โอ้ย
รถบ้านเดี่ยว50ตารางวา สมมติอยู่ตัวเมืองชั้นในต้องมีเงินกี่บาทตัวเมืองชั้นในแบบ
สิบยังจะไม่อยู่เลยอะ
สมมติเอาสุขุมวิทไม่ต้องพูดถึงไม่คุยถึงสุขุมวิทไปคุยกันหลักแบบว่า50ล้านขึ้นไป
อืม อืมครับ
หลัก50ล้านขึ้นไปซึ่งไม่ใช่กลุ่มที่คนปกติจะอยู่กันได้ถูกป่ะ
อ่าใช่ไม่ใช่คนส่วนใหญ่แน่นอน
สมมติแบบขอบไข่แดง
อืม
บางนา พัฒนาการ พระราม 3หรือว่าแบบพวกลาดพร้าวเงี้ยจะซื้อบ้านเดี่ยวในทำเลแบบเนี้ยต้องมีเงินเท่าไหร่เดี๋ยวนี้หลักสิบอะ
อือฮึ อุ้ยเออเป็นสิบอ่ะ
ใช่หลักสิบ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 ทำเลดีๆเนี่ยที่ยิ่งชิดเมือง10จะซื้อไม่อยู่ด้วย
อืม อืม
10จะซื้อไม่อยู่ด้วยถูกปะมันอาจจะต้องเป็นแบบ20
ใช่ใช่
30ด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้ที่เขาบอกว่าโอ้โหในอนาคตอะ
อืม
คนจะซื้อบ้านกันโอ้โหราคามันจะไป ถูกไหมอะพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาคำถามแล้วคนต้องอยู่ไหมก็ต้องอยู่
อืม ต้องอยู่
คนส่วนใหญ่อะกู้บ้านได้เอาจริงๆค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่3 ล้าน4 ล้าน
อืม
แต่3 ล้าน4 ล้านอยากได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆเราต้องไปอยู่ไหนอะ
โอ้ยออกไปจะ
โอ้บางใหญ่อะ
เออไปจะนนท์นะ
ไม่จะนนท์อะนนท์ในตัวเมือง
เออ ถ้าใช้คำว่าบ้านเดี่ยวนะถ้าใช้คำว่าบ้านเดี่ยวนะเออ
บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆแล้วบางทีต้องไปบางใหญ่บางทีมันต้องไปแบบ
อืม อืม
โอ้โหบางนาแบบที่ไม่ใช่บางนาบางนาแบบบางนาไปนู่นเลยอ่ะหรือบางทีแบบอยู่วงแหวนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่ง โอเคเราได้บ้านก็จริงแต่ในการเดินทางในการใช้ชีวิตจริงมันก็ไม่ได้ happy ถูกปะ
ก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับมาดูที่ตลาดมือสองและที่ตลาดมือสองเติบโตเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้พี่บอกเลยอสังหาเวลาขายเขาก็ขายกันด้วยไงขายกันด้วยแบบบ้านใหม่สวยฟังก์ชันบ้านเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะการที่คนจะต้องอยู่อ่ะอสังหาริมทรัพย์อ่ะมันคือเรื่องทำเล
อืม อืมอันนี้คืออันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งจริงๆมันคือเรื่องทำเลเว้ย
อืม ใช่
สมมติวันนี้ไอ้บอกไอ้จะต้องเดินทางเข้าสุขุมวิทคนส่วนใหญ่เดินทางเข้าสุขุมวิทถ้าจะต้องเดินทางเข้าสุขุมวิทไอ้อยากจะอยู่รังสิตแล้วเดินทางเข้าสุขุมวิทเวลา
ผมไม่เอาอ่ะ
แต่รังสิตไอ้ได้บ้านเดี่ยวหลังเบ้อเร่อเลยนะ3 ล้านเอง4 ล้าน
โอ๊ยแต่ทรมานอ่ะมัน <laughs> การเดินทางไม่ว่าจะนั่งรถโดยสารหรือขับรถเองหรือยังไงก็ไม่ happy อ่ะ
ถูกป่ะ เอาจริงแค่อยู่รังสิตเดินทางเข้าลาดพร้าวก็เหนื่อยแล้วอะ
อ่าใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องกลับมาดูไงโอเคคราวนี้มือสองเราก็ต้องมาดูมือสองในแต่ละทำเลว่า มันเป็นยังไงมันเดินทางได้จริงไหม
อืม ครับ
มันสามารถใช้ชีวิตได้จริงไหมแล้ว product แบบนั้นมันก็จะตอบโจทย์กับคนมากกว่า
อืม แล้วอย่างนี้มันรวมถึงประเภทอื่นด้วยไหมทัศน์เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงบ้านเดี่ยวเนาะถ้าเป็นทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมหรือคอนโดด้วยอะไรเงี้ย
ด้วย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  ด้วยด้วยเพราะว่า
หน้าตาตลาดคล้ายๆกันเลยใช่ไหม
ใช่เพราะอย่างนี้โจทย์มันเดียวกันมือหนึ่งราคามันสูง
อืมอ๋อคอนโดก็เป็นใช่ไหมตอนนี้
คอนโดก็เป็นครับคราวนี้สมมุติว่ามือหนึ่ง
อืม
เปิดราคามาเขามี fix ราคาเขามาต้องมาเท่านี้
ครับ
มือสองคนซื้อไปแล้ววันนี้อยากขาย ช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีคนเริ่มเอาอสังหาออกมาขายเกิดอะไรขึ้น คนก็ออกมาขายเต็มไปหมดเลยมีของมาขายพอขายเยอะชนกันทำไงให้ขายออกอ่ะ
อืมอืม ก็มือหนึ่งใช่ไหม
supply มันเยอะกว่า demand อะ
แล้วดัมอ่า
มือสองมือหนึ่งหมดอะคือต้องบอกแต่ก่อนโอเค feed บางที developer เช็คคุณอาจจะเช็คแค่มือหนึ่งอย่างเดียวได้นะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้จะเช็คต้องเช็คมือสองด้วยเพราะอะไรเอาวันนี้ข้างกันอะบางทีมือสองสภาพมันดีอะ แล้วเอาจริงเดี๋ยวนี้คนบางคนอะซื้อเพราะว่ามือสองเพราะอะไรเขาเห็นตลาดอยู่แล้วเป็นยังไงเขาเห็นสภาพแล้วเดี๋ยวตึกมันอยู่มา5
อืมนะ อืม
ปีอะ
อืม
เนี่ยยิ่งบางตึกผ่านแผ่นดินไหวมาด้วยโอ้โหผ่านแผ่นดินไหวมาแม่งไม่เป็นไรเลยอะโอ้โห
อ่ะก็
ดี very good ป่ะ
เหมือนมีคนทดลองมาให้แล้ว
กับ developer บางเจ้าที่โดนเล่นกันเยอะๆแบบผ่านแผ่นดินไหวมาแล้วแบบโอ้โห
โอ้เสียหาย
คนก็ไม่มั่นใจ
อืมอืมอืมใช่ใช่
และยิ่งแบบยังตึกไม่เคยมีคนอยู่ยังไม่รู้การจัดการของนิติบุคคลพวกนี้มีผลทั้งนั้นเลยกับการจะอยู่อาศัยถูกป่ะเขาก็ไม่มั่นใจมันก็เลยกลับมาดูยิ่งราคาดีกว่าอีกต่างหาก
อืมอืมอืม อืม
มันก็เป็นทางเลือกของคนอะ
อืมโอเค
ถูกป่ะยิ่งราคาดีกว่าอีกต่างหากใช่
อืมแล้วและทิศทางแบบนี้พี่ทัศน์คิดว่ามันจะส่งต่อไปถึง2026ไหม
พี่ว่าถ้าไปดูปี26แล้วเดี๋ยวต้องมาดูกันว่ายังไงเพราะว่าต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ developer ถ้าไม่จำเป็นเขาก็ค่อนข้างชะลอตัวกันพอสมควรพี่ว่าสุดท้ายมันอยู่ที่เรื่องราคา
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าราคาจับต้องได้แล้วก็ budget มันกับทำเลมันสอดคล้องกันในการใช้ชีวิตของคนน่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาดูแต่ว่า
อืม
กำลังคิดว่าแนวโน้มก็ยังคงอาจจะอยู่ในตลาดมือสองนะเพราะว่า
อืม
ต้องบอกว่าพอมีคนออกมาขายเยอะมีคนอยากเอาของออกมาระบายเยอะที่บอกว่ามือสองเนี่ยบางทีอ่ะไอ้อยากขายพี่อยากขายนายอยากขายกันอยากขายทำไงอ่ะ
อืม
ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกลดราคาแข่งกัน
อืมเข้าใจ
และซึ่งประเด็นคือมันจำเป็นต้องลดดิเพราะว่าถ้าอยู่ในจุดที่ขายไม่ได้แล้วกูตายอ่ะ
เออ ก็
กูก็ต้องขายปะ
<laughs> ใช่ก็ต้องลดอ่ะเออมันเป็นทางเลือกมันเป็น
เออก็ต้องขายถ้าขายไม่ได้แล้วตายอ่ะมันก็ต้องขายอ่ะ
อีกหนึ่งทางออกอ่ะ อืม
เรางี้ทำไงอ่ะ โอ้โห มันก็ลดราคาแข่งกันไงลูกค้าเลือกถูกปะ
อืม
มันก็แอบเป็นสงครามราคาเล็กๆเพราะว่าต้องบอกว่ายุคนี้คนซื้อก็ได้เปรียบเพราะว่าอสังหาตอนนี้ถ้าคุณจะซื้อตอนนี้มันมี product ให้คุณเลือกเยอะมากอ่ะ
อืมอืมอืม
มันมี product ให้เลือกเยอะมากทำเลบางทำเลราคาขึ้นนะก็ยังคงจะทรงๆขึ้นแต่ว่าในบางทำเลคือแบบหยุด stuck ก็มี
อืม
บางทำเลแบบสมมติอย่างเราแทบไม่เคยเห็นเลยว่าแบบมีของหลุดออกมาขายยากอ่ะกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้มีของ
อืม
rare ๆหลุดออกมาขายกันเต็มตลาดไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นลักษณะเนี้ย
อืมโอเค
นึกออกไหม
นึกออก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 มันพอคาดการณ์ได้ไหมพี่ทัศน์ว่าถ้าสมมติเข้ามันข้ามมาถึงปี2026อ่ะท่านวัดจากตอนนี้นะมันมี
ครับ
ทำเลไหนหรือโซนไหนที่ใช้คำว่าน่าจะเติบโตและน่าสนใจน่าจับตามองอะไรอย่างเงี้ย
น่าจับตามองเหรอพี่ว่าจริงๆก็น่าจับตามองหลายโซนนะ
ใช่ใช่ อืมอืม
จริงๆมีหลายโซนนะเพราะว่าจริงๆอย่างมันก็จะมีโซนที่เขา develop กันถูกไปอย่าง
อืม
ฝั่งที่เป็นแบบ residential แน่นๆเลยอะอย่างแบบที่คิดมากๆอย่างโซนแบบสายไหมวัชรพลอะจริงๆก็
อ๋อยังไปต่อนะอืม
น่าสนใจแต่ว่าไปต่อในที่คือมันมีบ้าน develop ออกมาไว้แต่ว่าถ้าหวังราคาขึ้นช่วงนี้ในขอบเมืองพี่ว่า
อ๋อ
แนวโน้มอาจจะต้องดูสักพักไม่กล้าตอบเลยเอาจริงไม่กล้าตอบเลยยิ่งทำเลที่เราอยู่เองเรายังไม่ค่อยกล้าตอบเลยเพราะเราเห็นอยู่ว่ามันมีความฝืดพอสมควร
อ๋อ อืมอืม อืม
มันมี product ที่แข่งกันพอสมควรต่อให้มันมีคนหาซื้อก็เถอะแล้วก็
ครับ
มันจะมีเรื่องของต่างชาติด้วยพี่ว่าเรื่องนี้สำคัญ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ราคามันขึ้นเนี่ยเพราะว่าต่างชาติเข้ามาลงทุนไทยเยอะถูกปะแต่ช่วงนี้จริงๆต่างชาติเบรกกันเยอะมากนะ
อืม
พี่มีลูกค้าที่เป็นแบบชาวจีนอะ
อืม
บางทีแบบ แต่ก่อนคนจีนซื้อยกฟลอร์อะ
อือหือ
ยอมขายขาดทุนยกฟลอร์เอาเงินกลับอะมีนะ
โอ้ยอย่างนี้เสียหายนะ
เสียหายนะ
ตลาดเสียหาย
ความมั่นใจของคนเขาแบบมันไม่เหมือนเดิมอะ
อืม
เออมันก็ทำให้เรื่องนี้ส่งผลอย่างมากเลยเรื่องนี้ส่งผลอย่างมากเลยในการทำ product ออกมาขาย
อืม อืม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 
ครับ เดี๋ยวต้องรอดูพี่ว่าต้องรอดูว่าแนวโน้มเศรษฐกิจเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจแนวโน้มยังไม่ดีขึ้นตลาดอสังหากระทบแน่นอน
อ
อืมื
มโอเคงั้นแปลว่าจริงๆแล้วถ้าให้แบบพอคาดเดาเรื่องโซนหรือตำแหน่งหรือทำเลอะไรก็ตามในปีหน้าเนี่ยอาจจะยังตอบไม่ได้ในตอนนี้
เอางี้ถ้าทำเลที่ดูมีอนาคตยังไงเกาะเมืองเข้าไว้เน้นคำนี้เลยเกาะเมืองเข้าไว้ยังไงก็ต้องเกาะพวก CBD อ่ะสุขุมวิท
อืม
เป็นหลัก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ต้องเกาะเมืองเข้าไว้หรือดูในทำเลพวกเส้นถ้าเป็น resident เนาะพวกเส้นที่
อืม
เดินทางง่ายไว้ก่อนหรือพวกเส้นที่แบบ ลิงก์เข้าสู่ตัวเมืองได้ง่ายอ่ะ
อือหือ
อันเนี้ยสำคัญพวกแบบขอบไข่แดงทั้งหลายแหล่ ก็จะดูมี potential มากกว่าเพราะคิดภาพงี้ ถ้าในมุมที่มี product ออกมาขายแข่งกัน
อืม
ถ้าทำเลคุณเป็นรอง คุณเสียเปรียบเรื่องทำเลแหละ
ครับ
เวลาคนจะซื้อเราดูงี้ อ่ะทำเลอันไหนดีกว่ากัน
อืม
ราคาอันไหนเดียวกัน ฟังก์ชันอันไหนเดียวกัน
ครับ
สมมุติว่า ราคากับฟังก์ชันเท่ากันทำเลเสียเปรียบ เราก็ไปซื้ออันที่ทำเลดีกว่าดิ
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ
ประเด็นคือเมื่อตลาดมีการลดราคากันเกิดขึ้นได้แล้วถ้าทำเลเราเสียเปรียบเท่ากับว่าเราต้องแข่งกับคนที่ทำเลดีกว่าแค่นี้ก็สู้ยากแล้วไหม
ก็จริงก็จริง
ถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ยังไงคนเราก็อยากอยู่ในทำเลที่ดีกว่าเสมอ
อืม
ใช่ครับ
อืมโอเค ได้ครับพี่ชัดก็จริงๆจริงๆใช้คำว่าคาดการณ์วันนี้เราก็พูดได้แค่คร่าวๆแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เราไม่รู้ว่าหลังจากเทป on air ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างที่พี่ชัดบอกเลยพฤติกรรมของคนณวันนั้นก็สำคัญเหมือนกันอย่างที่เมื่อกี้พี่ชัดเล่าอ่ะแค่สมมติคนจีนเขาทำสิ่งนี้ขึ้นแล้วเขาไปบอกกันต่อนะแค่นี้ตลาดไทยก็เปลี่ยนละ
โอ้โหมันซึ่งมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วยิ่งและอะไรยิ่งยุคนี้มันเป็นยุคที่เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยซื้อด้วย
อืม อืม
ส่วนใหญ่เช่ากันด้วยเรื่องของโอ้โหเอาจริงราคาอสังหามาขนาดนี้จะบอกให้เด็กรุ่นใหม่แล้วค่าครองชีพก็สูงจะบอกให้เขาเอางี้พี่ไม่แปลกที่จะไม่ซื้อนะเรื่องเทรนด์เรื่องของการย้ายงานบ่อยเนี่ยเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
พี่ว่าอันนั้นแค่เรื่องเดียวแต่ที่สำคัญคือค่าครองชีพเดี๋ยวนี้ถามจริงเงินเดือน20,000ใช้พอปะคือถ้าจะใช้เองมันเออมันแน่นมากแล้วอะแล้วถ้ากูจะต้องมาผ่อนคอนโดอีก10,000อะ
แน่นแน่นจัด อืม
มันก็หนักนะเว้ย
อือหือ
ถูกไหมก็ไม่แปลกอะที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ครับ
สุดท้ายอยากให้พี่ทัศน์ฝากหน่อยแล้วกันว่าอ๋อหลังจากเนี้ยจนก่อนถึงปี2026อะมีอะไรที่น่าสังเกตแล้วเพื่อดูว่าเราจะพอจับทิศทางของปีหน้าได้บ้างว่าตลาดมือสองมันยังโอเคอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ช่วงปลายปีใช่ไหมช่วงปลายปีจริงๆพี่ว่าต้องรอดูเรื่องของกำลังซื้อเว้ยว่ายังไงแต่ว่าเพราะจริงๆถ้ากำลังซื้อยังมีอยู่ตลอด
อืม
จริงๆแปลว่ามันยังไปได้นะ เราหรือว่าอย่างตัวบริษัทเราเองถ้าเราแชร์ในมุมมองของ
อืม
Insight บริษัทในหน้าเราก็มาดูว่ากำลังซื้อที่มีอยู่ตลอดเงี้ยทำเลต่างๆที่ยังขายกันอยู่เงี้ยมันเป็นยังไง
อืม อืมอืม
ลูกค้าไปดูตรงไหนกันเยอะ แต่จุดที่เห็นและแชร์ได้เลยคือ ตอนนี้แข่งกันด้วย location เป็นหลัก
อืม
แข่งกันด้วย location เป็นหลัก product ที่แค่สวยกว่าเราเจอบ้าน luxury เต็มไปหมดเลยที่แบบสวยๆหลังขายหลังละ50-60 ล้าน แต่เข้าซอยลึกมากๆแล้วทำให้
อืม
product มันขายไม่ออกเยอะมากนะ
อืม
ต้องใช้คำนี้เยอะมากนะที่ปัจจุบันภาพมันยิ่งชัดมากขึ้นว่าเฮ้ยเรื่องสภาพแวดล้อมมันมีส่วนสำคัญมากๆ
อืม แล้วเหมือนถ้าพี่ยิ่งพี่ทัศน์ยิ่งย้ำเรื่อง location แบบเนี้ยมันคือ สำหรับผมนะมันก็กลายเป็นว่าไอ้ location ดีๆอ่ะเขาก็ซื้อไปหมดแล้วอะเขาก็ develop กันไปหมดแล้ว
ก็ถูกแต่มันมีจังหวะไงมันมีโอกาสไงมันมีโอกาสเพราะว่าพอช่วงนี้ที่บอกพอตลาดมือสองเยอะตลาดมือสองคึกคักหมายความว่ามันมีคนต้องเอามาขายด้วยนะมันไม่ใช่แค่คนอยากซื้อ
อืม อ่าอ่าอ่าใช่
เอาเพราะถ้าวันนี้มีคนอยากซื้อแต่ไม่มีคนขายอ่ะก็บอกไหนขายไปหมดแล้วแล้วหมู่บ้านนี้โอ้ไม่มีใครขายเลยซื้อไงอ่ะ
ก็ต้องยอมเถิบออกไป
แต่ประเด็นคือตลาดนี้มันเป็นตลาดที่มีคนขายด้วยเว้ยเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันมันก็เป็นโอกาสของคนที่พร้อมจะเปลี่ยนมือหรือของคนที่พร้อมจะลงทุนเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะก็มีนักลงทุนอสังหาหลายคนที่รอจังหวะแบบนี้อยู่ในการลงทุน
อืม
ครับ
โอเคผมว่าอันนี้ก็ได้น่าจะได้ประโยชน์ไปค่อนข้างเยอะแล้วเนอะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตลาดมือสองในปี2026 เนี่ยมันจะเป็นยังไงอืม
ครับ จริงๆลุ้นเหมือนกันว่าช่วงคิวสุดท้ายเป็นไงแต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกกำลังซื้อก็ไม่ได้ drop นะยิ่งคอนโดในตัวเมืองหรือว่ายิ่งแบบบ้านในตัวขอบเมืองอะแต่ว่าอันนี้พูดตามตรงแข่งขันกันเรื่องราคาชัวร์
อืม อ่ะ ใช่ช่วงนี้จะเป็นอย่างนั้น
แข่งขันกันเรื่องราคามากๆแต่ว่ายังไงก็ไม่
อืม
drop
อืม
ช่วงนี้ไม่ drop ครับแต่แข่งขันกันเรื่องราคาสูงมากครับ
โอเคงั้นก็นั่นแหละช่วงปลายปีนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวพวกเราจะมานั่งคุยกันเหมือนเดิมแล้วกันเนาะว่า ปีหน้าเนี่ยทิศทางมันจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Home Podcast EP นี้เนาะเกี่ยวกับตลาดมือสองปี 2026 ก็ไปติดตามกันว่า EP หน้าจะพูดถึงเรื่องอะไรไปติดตามกันครับ